สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเกม Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach นะครับ วันนี้มากับคลิปพิเศษนะครับ ฉลองเดือนแห่งความรัก เพราะว่าทาง Steel Wool Studio เนี่ย เขาได้ทำการปล่อยโปสเตอร์ฉลองวันวาเลนไทน์ให้เราได้ดูกันนะครับ ซึ่งแต่ละรูปเนี่ยก็ค่อนข้างน่ารักมากๆเลย แต่บางรูปก็อาจจะนิดนึงแหละนะครับ โดยมันจะมีอะไรบ้างนั้น ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูบล็อกข้อความที่ทาง Steel Wool Studio เขาเขียนให้เรากันก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาที่เว็บของ Steel Wool Studio แล้ว ซึ่งมันเป็นหัวข้อข่าวนะครับ ที่เขียนว่า Happy Valentine Days from Steel Wool นั่นเอง หรือว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์จาก Steel Wool นั่นเองครับ โดยเริ่มมาก็เขียนเลยนะครับว่าสวัสดีทุกคน ฤดูแห่งความรักตอนนี้ได้มาถึงแล้ว และพวกเราเนี่ยก็อยากจะแบ่งปันความรักความห่วงใยสักเล็กน้อยให้กับคุณนะครับ ในตอนนี้ทางสตูดิโอของเราเนี่ยได้ร่วมมือกันเพื่อสร้างอะไรบางอย่างที่มันพิเศษให้กับ community FNAF นะครับ และนั่นก็คือการ์ดโปสเตอร์วันวาเลนไทน์นั่นเองครับ ที่ทุกคนสามารถแชร์หรือว่าจะปริ้นให้กับใครที่คุณรักก็ได้นะครับ และก็เขียนต่อว่า Happy วันวาเลนไทน์นะทุกคน ด้านล่างนี้จะมีการดาวน์โหลดให้เรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ description ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ ถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดรูปภาพเหล่านี้ เพื่อที่จะเอาไปให้คนอื่นหรือว่าเอาไว้ให้ตัวเองนะครับ เหมือนแบบซื้อกุหลาบให้กับตัวเองอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ในที่นี้มันจะมีอยู่สองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกก็คือเป็นเวอร์ชันที่ไม่มี to กับ from to เนี่ยก็คือถึง from เนี่ยคือจากนะครับ ก็คือเหมือนแบบถึงคนนี้จากคนนี้อะไรแบบนั้น แล้วก็อีกอันนึงก็คือไม่มี to กับ from นั่นเอง ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยพร้อมๆกันครับ นี่อันแรกนะฮะ ก็คือรูปของแกมล็อกเฟรดดี้นั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ได้เขียนว่าเธออยากจะมาเป็นซูเปอร์สตาร์ของฉันไหมนะครับ ประมาณนี้ ก็มี to กับ from กับอันอีกอันนึงก็ไม่มีนะครับ ประมาณนี้ อันต่อมานะครับเป็นของ Roxy นะฮะ มันบอกว่าฉันมีแค่ตาให้กับเธอนะนะครับ อันนี้ก็เป็นการเหน็บแนมตัว Roxy เหมือนกัน เพราะว่าตัวกิกอรี่เนี่ยต้องการตาไงนะครับ อันนี้ก็เลยบอกว่าเออฉันมีแค่ตาให้กับเธอนะ อะไรแบบนั้น ก็มี to กับ from เหมือนเดิมนะครับ อันที่สามนี่ อันนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนะฮะ เขียนว่า let's rock and roll Valentine นะครับ ก็คือ rock and roll ไปด้วยกันวันวาเลนไทน์ประมาณนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะฮะเป็นของชีก้านะครับ นี่ บอกว่าฉันรักเธอมากกว่าพิซซ่าอีกนะครับ แต่ว่าตัวชีก้าไปอยู่ในพิซซ่า ผมก็ยังงงเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค ต่อมาครับเป็นอะไร เป็น Sun กับ Moon นะครับ ซึ่งก็ตัว Sun ก็ดูน่ารักดีนะครับ แต่ว่าตัว Moon นี่คือแบบ เออจะดีไหมวะ อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เขียนว่า you are my sunshine นะครับ หรือว่าเธอคือแสงสว่างของฉันนะครับ แล้วก็อันต่อมาเขียนว่า love you to the moon and back นะครับ ก็คือรักเธอถึงพระจันทร์เลยนะครับ ประมาณนั้น อันต่อมาอันนี้ผมชอบมากๆเลยคือมันเป็นม็อบบอทนะครับ แล้วก็เป็นดวงตาแบบ in love อะไรแบบนี้ เออ มันแบบ มันไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย แต่ว่าค่อนข้างจะน่ารักเลยแหละครับนะ นี่มี สองเวอร์ชันเหมือนเดิม แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นของ ดี เจ Music Man นะครับ เขียนว่า you make my heart skip the beat นะครับ หรือว่าคุณทำให้หัวใจของฉันมันลืมเต้นไปเลยนะครับ ประมาณนั้นก็โดยสำหรับใครก็ตามที่อยากจะดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถกดคลิกขวานะครับ หรือว่าถ้าเป็นในมือถือเนี่ยก็กดที่รูปนั้นค้างไว้แล้วก็โหลดได้เลยนะครับ ส่วนใครก็ตามที่อยากจะเอารูปนี้ไปทำเป็นโปสเตอร์เนี่ย ผมแนะนำว่าให้โหลดเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ด้านล่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเรากดไปเนี่ยมันก็จะโผล่แบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถปริ้นในรูปแบบใดก็ได้เนาะ ก็กดปริ้นปุ๊บแล้วก็ตัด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 แล้วก็ส่งให้คนที่คุณรักได้เลยนะครับ ประมาณนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าแบบนี้อันเนี้ยน่ารักสุดนะครับ และคุณผู้ชมล่ะ ชอบรูปไหนมากที่สุดใน เจ็ด รูปนี้ ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนใครที่กำลังรอทฤษฎีอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำอีก สอง ทฤษฎี แล้วก็มีความรู้สึกของเกมนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันในอนาคต ยังไงก็รอรับชมได้เลยนะครับ ไม่นานเกินรออย่างแน่นอน สำหรับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม